ใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอมันจอดก่อน เข้าซองเข้าซอง เข้าซอง ใจเย็นนะใจเย็นนะ อ่ะปิดกล่องมาเลย ปิดนะ ดึงเบรกมือด้วยอ่ะพอ ออกไปได้แล้ว พอ เอามานี่หน่อยชื่ออะไร
ครับ
ตำรวจ
ครับ
ชูมือชูมือ
คุณมือครับ
มาใครเนี่ย
มาคนเดียว
ออก
มีอะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
เก๋ครับ
ชื่ออะไรนะ
เก๋
เก๋
ธนิพงศ์
ฟังผมนะ
ครับ
ผมจากสืบนครบาล
ครับ
นะครับ เจ้าที่ตำรวจมาด้วยหมายจับ ศาลแขวงพระนครใต้ลงวันที่
เรื่องอะไรครับเดี๋ยวก่อน
24 พฤษภาคม 2567 นะครับด้วยนายธนิตพงศ์ ซึ่ง ทำความผิด ร่วมกันฉ้อโกงทรัพย์นะครับคุณมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะครับผมจะพาคุณไปทำบันทึกจับกุมที่สน.ทองหล่อ ก็คือมีอาชีพรับจ้างเปลี่ยนสัญชาติให้กับคนต่างชาติถูกไหม
ไม่ใช่
อ่า
พอดีว่าผมรู้จักเพื่อนคนหนึ่ง
อ่า
เขาบอกว่าเขาพาไปขอสัญชาติได้นะแบบถูกต้อง
อ่า
แต่ว่าต้องใช้เวลาเนี่ยประมาณปีหนึ่ง
อืม
แล้วก็เอาชื่อเข้าระบบ
อืม
แล้วก็พอได้เสร็จอ่ะก็จ่ายแต่ต้องวางมัดจำเพราะว่ามันมีการขั้นตอนต่างๆ
อืม อืม
แต่ทีเนี้ยพอเหมือนนัดแล้วเขาบอกว่าต้องอยู่ในประเทศไทยเดือนหนึ่ง
อืม
เขาก็เดินทางออกประเทศไทย
อืม
เดินทางออกประเทศไทยมันก็ไม่เข้าเกณฑ์ก็เลื่อนไปทิ้งเลื่อนไปทิ้งจนทางนู้นเขาก็บอกยกเลิกเขาก็กินเงินมัดจำฟรี
อืม อืม เห็นที่คุณบอกว่าร้องเพลงชาติไทยไม่ได้
อันนั้นคือขั้นตอนที่ผมอธิบายเขาฟังว่าต้องไปสอบจริงๆนะไปทำเองหมดนะขั้นตอนการสอบมันมีต้องร้องเพลงชาติไทยได้ต้องอ่านหนังสือไทยออกต้องเขียนชื่อภาษาไทยได้
อ่า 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 อืม
มันมีข้อสอบนะต้องไปทำนะ
อืม
อันนี้คือทำแบบถูกต้อง
อืม
ผมก็บอกว่าขั้นตอนถูกต้องหมด
เขาเก็บเงินกันเป็นล้านเลยเหรอเปลี่ยนสัญชาติเนี่ย
ก็เขาเรียกมาผมเรียกไปผมก็บวกไปด้วย
อ่า
มันก็บวกกันเป็นทอดๆอ่ะ
อ่าก็ไปจบที่เท่าไหร่ฮะ
จบที่เท่าไหร่จบที่2.5 ล้าน
2.5 ล้านแต่ตอนเนี้ยเอามาแล้ว1.9 ล้านถูกไหม
ผมเอามาล้านเดียว
ล้านเดียว
ใช่
อ่า
ผมเอามาล้านเดียว
แล้วไอ้ส่วนต่างนั้นอยู่ที่ใคร
ก็ต้องถามแพทริกอ่ะ